มีอัปเดตออกมากับการประทะบริเวณบุรีกองทัพภาคที่2ซึ่งก็เป็นตรงช่องอันมาโดยเริ่มเดือดกันถึงครึ่งชั่วโมงแต่สถานการณ์ตอนนี้ก็หยุดยิงแล้วฐานใดของเราก็ไร้อาการบาดเจ็บหลังจากกัมพูชานั้นระดมยิงทั้งปืนกลทั้งระเบิดซึ่งตอนนี้ตึงกําลังบริเวณช่องอันมาและก็มีความพร้อมอยู่ตลอดเวลากับไทยเราและรายละเอียดทั้งหมดนะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยมีการรายงานออกมาว่าตั้งแต่เวลา12นาฬิกาที่ช่องอันมาอาเภอ้ํายืนจังหวัดอุบลราชธานีก็พบว่าฝ่ายกัมพูชาครับ ใช้อาวุธปืนกลยิงเข้ามายังเจ้าหน้าที่ทหารฝั่งไทยก่อนนี้เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเราก็จะตอบโต้ด้วยการยิงปืนกลเข้าไปเช่นเดียวกันจากนั้นฝั่งกัมพูชาครับก็ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดเข้ามาฝั่งไทยเราขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารฝั่งไทยเราก็ตอบโต้ไปแบบเดียวกันเป๊ะๆซึ่งการปะทะปะจันหน้ากันครั้งนี้ครับก็กินเวลาไปเป็นแค่30นาทีเท่านั้นทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้มีการหยุดตอบโต้ลงพอตรวจเช็คตรวจสอบแล้วฝั่งไทยเราก็ปลอดภัยทุกนายนะครับแต่ว่ายังคงตึงกําลังไว้ทุกจุดเลยและก็มีความพร้อมอยู่ ตลอดเวลาคือการปะรทะช่องกันมารอบนี้ครับถือว่าเป็นการยิงสวนกันไปยิงสวนกันมาต้องรออับเดตจากกองทัพภาคที่2นะครับว่าจะมีการยกระดับหรือเปล่าโดยรอบนี้ก็มีการเชื่อกันว่าเป็นการยั่วยุของเขมรบริเวณเนิน600แล้วก็เนิน677ซึ่งเราเนี่ยมีภาพแล้วก็คลิปเสียงชัดเจนมาก ว่าขมนเป็นฝ่ายเริ่มก่อนคือระดมยิงลูกระเบิดใส่เราเนี่ยประมาณ8-10ถึงลูกเลยทีเดียวส่วนปืนเล็กก็นับไม่ถ้วนนะครับแต่ล่าสุดมาลีโซเจตาครับออกมาถแถลงการออกมาถแถลงเร็วมากว่าเราเป็นคนเริ่มก่อนซื้อคมรตอนนี้ก็ไปทำนองเดียวกันนะครับว่าไทยเราเป็นฝ่ายเริ่มก่อนซึ่งก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้อยู่ในภาวะที่ค่อนข้างตึงเครียดนะครับเพราะด่านคมรส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะเริ่มยั่วยุด้วยการใช้ปืนเล็กกอดแล้วรอบนี้ก็มาใช้ปืนยิงระเบิดแถมมีการอัปเดตออกมาจากคุณวัสนานาน่วมว่าขมรมีการขนรถถังนับสิบคันมาเจาะ พร้อมกับจรวดอาวุธหนักและมีการปรับแผนจากบทเรียนการประทะรบครั้งก่อนเนี่ยซึ่งก็ต้องมารอดูกันว่าฝั่งไทยเราจะอดทนได้มากแค่ไหนโดยเหตุผลที่เกิดการประทะกันขึ้นรอบนี้ครับกองทัพบ,บกเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่ายืนยันเหตุปะทะชายแดนช่องอันม้าพร้อมสั่งกาลังพลนั้นยิงตอบโต้ตามมาตรการโดยการกระทําแบบนี้ครับทางกองทัพบ,บกบอกว่าเป็นการยั่วยุเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ต่อคณะผู้สังเกตการอาเซียนกองทัพกบ,บูชาเนี่ยได้มีการพาคณะทูตไอโอทีเข้าพื้นที่ช่องอันม้าโดยเร็ว เพื่อที่จะด้วยยุฐานไทยแล้วก็หวังให้ผู้สังเกตการชั่วคราวอาเซียนเนี่ยได้มาเห็นเหตุการณ์ ซึ่งทางพลตีวินไทยครับโฆษกกองทบ,บก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเมื่อเวลาประมาณ1 2บสอถึงสิบสได้รับรายงานจากกองรับพาที่2เองตรวจพบด่านกัมบูชาเนี่ยใช้อาวุธปืนเล็กแล้วก็เครื่องยิงลูกระเบิดเข้ามายังพื้นที่บริเวณช่องอันมะแล้วการประทะเนี่ยก็จํากัดอยู่บริเวณเฉพาะดังกล่าวแต่ว่าทั้ง2ฝ่ายเนี่ยตึงกาลังไว้อยู่นอกจากนี้ครับฝ่ายทางเรายังมีการตรวจสอบพบว่ากัมบูชานั้นได้มีการตั้งกล้องบันทึกภาพไว้ล่วงหน้าครับ โอโหเลี่ยมจัดจริงๆบริเวณฐานปฏิบัติการที่ใต้ช่องอันมะอําเภอน้ำเดือนจังหวัดอุบลก็สะท้อนให้เห็นว่ามีความตั้งใจที่จะนำเหตุการณ์นี้เนี่ย ไปเผยแพร่ในวิธีนา,นาชาติเพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าฝ่ายของไทยเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มการประทะกอนความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นการกระทําที่จนโตรกและก็รอบกัดมากๆนะครับเป็นการทําในเชิงยุทธวิธีที่ไม่เหมาะสมของฝ่ายกัมพูชาเองแล้วประกอบกับสิ่งที่กองทัพบุกรายงานออกมาครับเขาบอกว่าการใช้อาวุธยิงโจมตีในห้วงเวลากลางวันซึ่งไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ทางยุทธวิธีสแสดงถึงเจตนาชัดเจนที่จะยั่วยุฝ,ฝ่ายไทยในการตอบโต้หากฝ่ายไทยเราเนี่ยดำเนินการตอบสนองหลงกล ก็จะเสี่ยงถูกกล่าวหาว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและก็ถูกขยายผลในวิทีระหว่างประเทศโดยกองทัพที่2เองครับมีการประเมินแล้วว่าเป็นความพยายามยั่วยุสร้างเงื่อนไข ให้เกิดสถานการณ์เพื่อสอดคล้องกับช่วงเวลาที่คณะ IoT นั้นเดินทางมาลงพื้นที่แต่ฝ่ายไทยเราก็ยังคงควบคุมสถานการณ์ด้วยความสุขุมรอบครอบนี่ก็เป็นการอัปเดตรายงานล่าสุดนะครับทั้งอย่างเป็นทางการและก็จากแนวหน้าในพื้นที่ก็น่าจะเป็นอย่างที่กองทัพบ,บอกเลยนะครับการที่จะใช้อวุโจมตีในห้วงเวลากลางวันเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นน้อยมากถ้าเกิดอยากจะรบอยากจะประทะก,กันจริงๆนะครับเขาจะเปิดแบบเช้าตรู่เลยหรือไม่ก็เป็นช่วงกลางคืนอย่างรอบแรกเนี่ยที่เราประทะก,กันย 24ถึง28กรกฎาคมขเขเรียนก็ เริ่มเปิดเราตั้งแต่ช่วงเช้าเลย6กนาฬิกาเจ็นาฬิกาแต่ว่ารอบนี้มาเปิดช่วงบ่ายแบบนี้ช่วงเที่ยงแบบนี้รู้สึกว่าจะเป็นการยั่วยุมากกว่าถ้าเกิดเราไปเสียรู้ปับ๊บไปดําเนินกลยุทธ์ตอบโต้แบบหนักหน่วงก็อาจจะเป็นข้ออ้างของขเมนครับที่จะลากเราเนี่ยขึ้นเวทีโลกสิ่งที่เราทําได้ตอนนี้ก็ต้องรอการสุกงอมมากยิ่งขึ้นนะครับรอว่าขาเมนจะทํำยังไงแต่อีกหนึ่งสิ่งเรื่องราวที่ต้องยอมรับว่าขาเมนก็มาเร็วจริงๆโดยเฉพาะมารีโสเจตาครับได้มีการชิงแถลงตั้งแต่หยุดพดากัน แรกๆเลยเหมือนจะหยุดประทะกันในช่วงบ่ายเนี่ยมาลีก็ชิงถแถลงทันท,ทีนะครับเหมือนเขียสคริปไว้ก่อนซึ่งพลโทมาลีโสเจตาครับโคษกสุกักลาหหมของกัมพ ah um ูชา ออกมาแถลงการแล้วนะครับกล่าวหาว่าไทยเราเปิดฉากยิงฐานเขมรก่อนในช่องอันมะโดยระบุว่าเมื่อ27กันยายนเวลาประมาณ11.52นาทีอ้างว่าฐานไทยเราเนี่ยเริ่มโจมตีที่ตั้งทางฐานของกัมพูชาด้วยการยิงกระสุนปืนครกและก็อาวุธปืนเล็กหลายนัดเข้าใส่ฐานทัพกัมพูชาในช่องอันมะแล้วตอนนี้กองทัพกัมพูชาก็เฝ้าติดตามสถานการณ์ด้วยความระมัดระวังแล้วยังมีปิดท้ายทิ้งท้ายด้วยนะครับว่ายืนยันถึงความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะเคารพและก็ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง ระหว่างกัมพูชาและไทยอย่างครบถ้วนและบอกว่าเรียกร้องให้มีการกลับคืนสู่ภาวะปกติอย่างรวดเร็วอันนี้เป็นสิ่งที่เขมินโต้แย้งชิงแถลงครับต้องบอกว่าเป็นการแถลงที่โอ้โหจุดรอก จนตกจริงๆเหมือนเอาเวทีไหนมากดดันเราเนี่ยแล้วมันกดดันไม่ได้เพราะว่าเราเราทถูกทุกอย่างทั้งเรื่องของกฎบัตรสาประชาชาติเรื่องอะไรต่างๆนานา,นาเราทําถูกหลักของเวทีโลกหมดขมินก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ร้ายไทยเรานะก็เลยสร้างสถานการณ์เกิดขึ้นแล้วจิงแถล,แลงรวดเด็วแบบนี้นะครับเป็นการจริงถแถลงที่อ่อนด้อยและก็เขียนสริปไว้ก่อนจริงๆก็เดียเเด๋ยวรอติดตามอัปเดตความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องบริเวณแนวชายแดนกรัพภาคที่2นะครับตอนนี้ช่องอันม้าเนี่ยเริ่มมีการปะทะเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าเราก็ยังควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ซึ่งทางอำเภอน้ํายืนเองก็เฝ้าระวังแบบส้มเข้มมากนะครับขอให้พี่น้องชายแดนเนี่ยเตรียมตัวพร้อมตลอดเวลาเลยทางอำเภอน้ m ยื e นกำลังประชุมกันอยู่ว่าสถานการณ์ต่อไปเนี่ยจะดำเนินการยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าอย่างเป็นทางการเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับขอพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยที่ล่าสุดนั้นการเช็คยอดะทะารอบแรกกองทัพบ,บกถึงกับออกมาเผยเลยครับว่ารบกัน5วันที่ผ่านมา ตามแผนจากกระพง์ภูวนาถซึ่งไทยเรายึดขึ้นแผ่นดินมาเพิ่มถึง2.89ตารางกิโลเมตรโดยการปัดะที่เกิดขึ้นนั้นก็ไล่ตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีเลยถึงจังหวัดบุรีรัมย์โดน้หบนเนี่ย14พื้นที่นะครับประกอบด้วยช่องบกช่องอันม้าพื้นที่ซ้ำแตพื้นที่ภูผีพื้นที่โดนตวนพื้นที่สัตตโสมพื้นที่ภูมะเขือพื้นที่พลานยาวพื้นที่ช่องจอมพื้นที่ปราสาทตาควายพื้นที่ช่องกลาง พื้นที่ปราสาทตาเมือนทมแล้วก็พื้นที่ช่องสายตะกูซึ่งก็มีการระบุชัดเจนนะครับว่ามีการประทะในพื้นที่ตั้งแต่วันที่24-28กรกฎาคมแล้วบริเวณวัดแก้วศิขาคีรีสวาระเนี่ยก็มีการปะระ,ะกากันที่ด่าเมนเขมรมาวางกําลังตั้งแต่ปี54จนถึงปัจจุบันนี้เลยโดยกองทัพบ,บกครับก็ได้รายงานล่าสุดว่าสามารถควบคุมพื้นที่ได้คือช่องบกช่องอันมา้าซัมเตภูผีปราสาทดนตวนสัตตโสมช่องตาเท่าภูมะเขือพลานยาว ช่องสังงามช่องจอมปราสาทตาเมินโทมช่องสายตะกูและพื้นที่รอบปราสาทตาควายเราสามารถสรารนาพื้นที่ได้รวมถึงสามารถยึดพื้นที่ได้เพิ่มเติมจำนวน3พื้นที่ครับได้แก่บริเวณช่องอันมะ0.01ตารางกิโลเมตรภูมะเขือครับ1.1ตารางกิโลเมตรและก็พารนยาว1.7ตารางกิโลเมตร รวมแล้วท้งสิ้นเนี่ย2.89ตารางกิโลเมตรโดยมีการจัดตั้งสูนยุอพยบจำนวนทั้งสิ้น7จังหวัดครับรวมทั้งหมด341 3, ศูนย์และก็มีประชาชนได้รับผลกระทบทั้งสิ้น1 4 2 1 1 4คนกับการประทะในห่วง5วันที่ผ่านมานี่ก็เป็นการอัปเดตเช็คยอดรอบพื้นที่ที่เราสามารถยึดคืนได้จากเขเมรสักทีส่วนพื้นที่อื่นนั้นเราสามารถสถาปนาได้สําเร็จแต่ว่าพื้นที่หลักๆที่เรา เอามาได้เพิ่มเนี่ยก็3มพื้นที่นะครับอานมา้าภูมะเขือแล้วก็พลานยาวเพราะอย่าลืมว่าฮุนเซนนั้นยังพยายามสร้างสถานการณ์อยู่เริ่มที่จะใช้อาวุธหนักเข้าหนักเข้านะครับสวันก่อน3วันก่อนเนี่ยยังใช้ปืนเล็กยังใช้กับระเบิดทุนระเบิดเมื่อคืนนี้มีการคว้างระเบิดแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดก็ต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวกันอีกครอบหนึ่งกับสถานการณ์แนวชายแดนและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมช,มชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเด่นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย 拿不到。